เอาบ้างอันนี้รถเข็นบางทำเหรอ
อ๋อผมทำครับ
เออทำไมทรงมันดูแปลกๆอย่างนี้
รถเข็นตัวนี้จริงๆถ้าเราดูมันก็คือ รถเข็นทรงไทยนะแต่ว่ามันจะมีความต่างว่าไม่ถึงว่าเป็นทรงไทยเลยทีเดียวคือ ผมจะประยุกต์ให้มันดู
อ๋อ
มันดูสมัยใหม่มากขึ้นน่ะถ้าเราสังเกตเนี่ยตรงเนี้ย
ไม่เหมือนใครเลยนะ
เหมือนเอกลักษณ์อ่ะ เหมือนเอกลักษณ์ ก็คือต้องใช้เวลา คือมันต้องมีการออกแบบหรืออะไรเนี่ย
อ๋อแล้วบางทำยังไงเนี่ยทำไมถึงได้แบบนี้ ทำไม
ตัวนี้นะตัวนี้เราก็ต้องร่างเป็นสามเหลี่ยมก่อนแล้วหลังจากนั้นเราก็มาแบ่งสเกล
ดูมันสวยจัง
แล้วก็ตัด ไอ้ส่วนมุมตัวเนี้ย ต้องการให้มันเท่คือมองแล้วมันจะเหมือนสามมิติอ่ะ ให้มันเกิดความลึก มองดูแล้วก็มันก็มีมิติตรงเนี้ยจริงๆคือรายละเอียดอยากจะให้มันดูโดดเด่นปกติทรงไทยทั่วๆไปเนี่ย เขาจะเรียกถ้าผมจำไม่ผิดนะมันจะเหมือนฝาประกลใช่ไหมแล้วตีไม้ เหมือนคล้ายๆลายอิฐมอญหรืออะไรเงี้ยแต่นี่ว่าเราอยากจะให้มันดูแปลกแล้วก็เป็นทางเลือกให้กับ ผู้ที่สนใจ
อ๋อ
ถ้าจะว่ากันแล้ว ตัวเนี้ยเป็นตัวแรกเลยนะเป็นตัวแรกที่จะ นำเสนอเขา
แล้วตรงนี้ทำยังไงครับทำไมถึง เป็น
อ๋อไม้ตัวเนี้ยนะ
เป็นร่องสวยจัง
ไม้ตัวนี้ ผมใช้ trimmer มันจะลบมุมอ่ะผมเรียกว่า trimmer ลบมุมแล้วกัน
โอเคดูมีรายละเอียด
ลบมุม 45 ก็ คือต้องการให้มันลึกใช่เพราะว่าถ้าหากว่าไม้เรียบๆเนี่ย
มีมิติ
มันจะมองดูไม่มีมิติแล้วก็เหมือนไม้อัดทั่วๆไปต้องการคือมองแล้วเหมือนว่าเป็นไม้ซี่เดียวกัน เป็นไม้คนละซี่มารวมกัน ดูแล้วมันก็เกิดอารมณ์อ่ะ
เออแล้วตอนนี้บางทำยังไงอ่ะทำไม มันเหมื
อ๋อฝาตัวนี้เหรอ
อนพิมพ์มาจากโรงงานเลย
คือฝาตัวนี้จริงๆแล้ว ไม่ได้ยุ่งยากหรอกขั้นตอน เราใช้จิ๊กซอว์ตัด นะใช้จิ๊กซอว์ตัด ทีละแผ่นทีละแผ่นอ่ะแล้วก็กระดาษทราย ขัดเกล็ดเพื่อให้มันมีความคงทน ถ้าคุณโจ้สังเกตตรงเนี้ยหลังคาเนี่ย ผมทากาวนะกาวแล้วยิงแผ่น ถามว่ายิงเพื่ออะไรถ้าเราไปยิงบังเกตเนี่ยอนาคตข้างหน้าเนี่ยถ้าเรามองเนี่ยนะ ตัวหลังคาหรือฝาตัวเนี้ย มันจะเห็น ช่องแสงที่เราพยายามยิงล็อกให้หมดเลยถ้าเราสังเกตดูเห็นไหมไม่มีเลยไม่มีแม้แต่นิดเดียวเลยเนี่ย พอตัวนี้ขึ้นไปเนี่ย คือหลักๆต้องการให้มันดู ดี งาน ตัวเนี้ยเรียกว่า ทำเต็มที่นะ เอาละเอียดที่สุดอะ
ครับแล้วชฎาเนี่ยทำไมชฎานี้มัน
ให้ละเอียดที่สุด อ๋อผมจะไม่ทำแหลม
ดู สวยจัง
เหตุผลที่ไม่ทำแหลมก็อย่างที่ว่านี่แหละต้องการให้ มีตัวเลือก ให้ผู้ที่สนใจอะนะ เพราะปกติแล้วถ้าทรงไทยอะนะตาอย่างเราที่เห็นเนี่ยตัวเนี้ยมันจะแหลมมากเลยแต่ตัวเนี้ยผมทำออกมาให้มันดูเป็น ร่วมสมัยหน่อยไม่ถึงกับทรงไทยมากเกินไป
ผมสังเกตเห็น
ต้องการให้มันเป็นเอกลักษณ์
ตรงนี้มันมีลวดลายด้วย
อ๋อตัวนี้นี่แหละตัวนี้แหละ
นี่ทำเพื่ออะไรครับ
ตัวนี้ถ้าจะว่าแล้วมันก็เหมือน มันก็จะเหมือนไฮไลท์อย่างนึงนะตัวเนี้ยเดิมทีอ่ะ
ดูไม่แข็งๆนะ
เดิมทีผมไม่ได้ใส่ ไม่ได้ตั้งใจทำด้วยซ้ำ ปรากฏว่าพอขึ้นโครงขึ้นอะไรแล้วเนี่ยผมมองดูแล้วมันจะนะถ้าในความรู้สึกนะ ถามว่ามีก็ได้ไม่มีก็ได้มันไม่ผิดแต่ถ้าหากว่าถ้าไม่มีเนี่ย มันโล้นไป เหมือนบ้านฮะถ้าเราสังเกตบ้านเนี่ยมันจะมีชายน้ำใช่ไหมผมนึกถึงข้อนี้ ก็ลองทีแรกทำนิดนึงก่อนนะทำสองดอกมาใส่ปรากฏว่าที่ใส่แล้วมันโอเคนะมันสวย ก็ทำเต็มเลย แต่ว่าด้านเนี้ย ผมไม่ใส่เพราะว่า ระยะไม้มันไม่เท่ากันผมก็เลยใส่ ด้านหน้าเฉยตรงนี้ผมก็ใส่มุมฉากเพราะไม่จำเป็นต้องใส่ปรากฏว่าพอใส่มาแล้วมัน มันดูสวยอ่ะ มันดูนุ่มนวล
โอ้ผมเห็นตรงเนี้ยเออ ไอ้มือจับเนี่ยดูค่อนข้างแข็งแรง ทำไงบ้าง
มือ จับตัวนี้ เกิดจากการกลึงไม้ก่อนนะเอาไม้มากลึงเพราะว่า คือรถเข็นคันเนี้ย จริงๆแล้วไม่มีเหล็ก มาเกี่ยวข้องเลย มีก็เฉพาะแค่เพลาแค่ล้อผมอยากจะให้กลิ่นไอของรถคันนี้มันเป็นไม้ ถ้าหากว่า ทุกคนเห็นนะ คือที่ทำออกมาเนี่ยล้วนแต่จะมีเหตุผล แทบทั้งสิ้นเลย เพื่อความแข็งแรงเนี่ยอย่างผมกดไปเนี่ยแรงกดลงไปเนี่ยนะ ตัวเนี้ยที่ทำเนี่ย ช่วยรับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าหัก เพราะหลายคันแล้วที่ทำออกไปนะถ้าจำไม่ผิดน่าจะ4 ถึง 5 คันนะ แล้วก็ สอบถามลูกค้าก็ปรากฏว่าไม่มีปัญหาอะไร
แล้วกระดกง่ายไหมครับ
อ๋อกระโดด เนี่ยฮะ ปรับดูระยะ
อ๋อ
คือตอนเนี้ย
กระดกได้
ต้องเข้าใจว่ามันยังไม่มี ยังไม่มีถังแก๊สนะถังแก๊สพวกขาพวกอะไร ถ้ามีมันก็จะ ง่ายกว่านี้นิดนึง เพราะจริงๆแล้วรถเข็นเนี่ยนะ ผมว่า ไม่มีการเข็นนะเข็นเข้าเข็นออก จากที่เคยสอบถามลูกค้าที่เขา ซื้อไปเนี่ย ส่วนมากก็จะวางหน้าร้านวางตายตัวเลยเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยไม่ต้องห่วงเข็นอาจจะมีนิดนึงช่วงกระดกก็ต้องพูดความจริง นิดนึงไม่ถึงก็เยอะอ่ะเนี่ยผมน้ำหนักอยู่ที่50 กิโลนะเนี่ยที่ผมกดเนี่ย ระยะกดเนี่ยลงมา
โอเคบางโชว์ฟังก์ชันข้างในให้หน่อยผมอยากเห็นว่ามันเป็นยังไง
ปึ๊บ โอเคเดี๋ยวเปิดให้ดู บานนี้จะเป็นบานสไลด์นะครับ บานสไลด์เนี้ย
อ๋อข้างในมีบุอะไรด้วย
อ๋อ บุมิเนียมตรงเนี้ย
ไว้ทำอะไรครับ
ถ้าหากว่าถ้าเป็นไม้นะคุณโจ้ หนึ่ง ขายแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวหรือพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวมันจะต้องมีน้ำไม่เกี่ยวข้องใช่ไหมครับน้ำหยดลงไปเนี่ยไม้เนี่ยยังไงมันก็ดูดแน่นอนทีนี้ผมก็เลยต้อง
อ่าเมียเข้าไปแล้ว
เนียมไป
อ๋อมันใช้กันไฟด้วยไหม
ดูดไป ตัวนี้ไม่มีปัญหาครับเพราะเปลวไฟจริงๆอ่ะผมว่ามันมาไม่ถึงหรอกแค่ละอองความร้อนก็เพียงพอละ
แสดงว่าก็คือจุดประสงค์ก็กันน้ำกันไฟ
ใช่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 
แล้วก็ข้างบนนี้คือยังไม่ได้เจาะรูเนาะ
อ๋อเหตุผลที่ไม่เจาะเนี่ยนะ คือถ้าผมเจาะตรงเนี้ยปุ๊บเนี่ยนะพลาดเลยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะผมไม่รู้ว่า ลูกค้าเนี่ย ผมไม่รู้ว่าเขาใช้หม้อเบอร์เท่าไหร่อะไรยังไงเพราะฉะนั้นผมยังไม่เจาะ ก็ไว้อย่างนี้แหละ
ก็คือตำแหน่งเนี้ยคือวางหม้อ
วางหม้อครับเผื่อว่าถ้าลูกค้าเขาโอเคเขาก็จะบอกมาว่าหม้อไซส์นี้ขนาดนี้ขนาดนี้นะหลังจากนั้นทางร้านเราก็เจาะให้โดยที่
วางเตา
ไม่ได้คิดเพิ่มนะ ไม่ได้กล่าวเพิ่มอะไร คือเท่าเดิมนี่แหละ แต่ว่าเราบริการ เจาะให้เพื่อไม่ให้เกิดการผิดพลาด ถูกป่ะ
ครับแล้วข้างในมันมีอะไรอีกไหม
เดี๋ยวเนี่ยบานสไลด์เนี่ยผมจะเปิดให้ดูนี่กระดิกเข้ามาแล้วนะ
อ่าแบ่งครึ่งด้วย
แบ่งครึ่ง เดี๋ยวดูตรงนี้ครับ ประตูที่เปิดทุกบานเนี่ยนะมีที่ล็อกหมดนะเพราะว่า
มีที่ล็อกด้วย
ปลอดภัยไว้ก่อน เนี่ยปกติเนี่ยประตูทั่วๆไปเปิดมามันจะว่างเปล่าใช่ไหม
ครับ
ทีนี้เราเพิ่มฟังก์ชันไป ถามว่าสองตัวเนี่ยทำมาเพื่ออะไร ตอบโจทย์ลูกค้า อันเนี้ยลูกค้าสามารถที่จะ เอาอะไรใส่ไปก็ได้ยกตัวอย่างเช่นอาจจะเป็นมีดหรือช้อนหรือตะเกียบหรืออะไรเงี้ยสต็อกไว้ก่อน อันนี้แล้วแต่ลูกค้าจะใส่อะไรก็ได้แล้วแต่สตุ้งสตังเงินหรืออะไรขายของในตังเยอะๆจะเก็บตรงนี้ ผมว่านะ ตรงนี้ แล้วแต่
ข้างบนก็มีลิ้นชักอยู่แล้วนี่
เดี๋ยวผมใจนะให้ดูอันนี้มันจะมีกรนะแล้วก็แค่เอื้อมมือมาแล้วก็ล็อก ไม่ต้องกลัวเนี่ยไม่มีปัญหา ส่วนตัวเนี้ยเอาไว้ล็อกกุญแจ ตัวเนี้ย ตัวนี้ก็มี
อ๋อ
ตัวล็อกอีกเพราะฉะนั้นประตูเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยมีตัวล็อกทั้งหมด
มือจับ
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูลิ้นชัก
อ๋อมือจับนี่คือยังต้องทำด้วยไม้เลยเหรอ
อ่ะ ไม่คือ
ประณีตมาก
อย่างที่ผมบอกคุณโจ้ตั้งแต่แรกนี่แหละ จริงๆอ่ะถามว่าทางร้านมีไหมผมจับนี่คือเราต้องการให้ ถ้าจะว่าแล้วเนี่ยอยากจะให้เป็นงาน handmade อ่ะคือหนึ่งเดียวอ่ะ เพราะไปหาซื้อผมว่ามันคงไม่มีหรอก คือเนี่ย
โอ้ยผมสังเกตเห็นว่าเอ๊ะมันไม่มีรางลิ้นชักนี่ เออมันเป็นไม้หมดเลย บางไม่ต้องใช้รางเหล็กเลยใช่ไหมแต่มันลื่นมากเลย
อ๋อไม่ นี่ไง เนี่ยผมไม่น่าให้ดูเนี่ย คือไม่ต้องกลัวฝืดและสามารถล็อก อันนี้ลูกกุญแจ ล็อก เนี่ยจบละ เปิด เดี๋ยวให้ดูชักเนี่ยปกติทั่วๆไปเนี่ย ทั่วๆไปบางทีเขาก็ลองตรงนี้ใช่ไหม ลองใต้เนี่ยก็แล้วแต่ไม่ผิดไม่ถูกทีนี้ผมเซาะ ตรงกลางใช้เป็นเดือย ใส่ไป
อ๋อแล้วทำไม
ลิ้นชักนี่ยาวมากนะลิ้นชักนี่ยาวมากนะไม่รู้ยาวมาเพื่ออะไร
ยาวยาว ใส่เงินได้เยอะ
คือ
ใส่ตะเกียบใส่ช้อนส้อม
อย่างน้อยๆอ่ะไม่รู้แหละ ใหญ่และยาวไว้ก่อนคุณจะใส่อะไรเนี่ย ไอ้นั่นแล้วแต่
แล้วทำไมมันถึงลื่นลื่นมากเลยโดยไม่ต้องใช้ราง
อ๋อจริงๆแล้วมันมีสูตรนะมันมีสูตรผมใช้เทียน ไม้เนี่ยถ้าเกิดการเสียดสีกันเทียนเนี่ยเวลาเราทาไปแล้วเนี่ยนะมันสีกันไปสีกันมาเนื้อไม้จะไม่กินละเพราะความมันวาว
อ๋อเทียนนี่เอง
เนี่ยมันไปบล็อกไม้ละเพราะฉะนั้น ระหว่างเดือยกับไม้เนี่ยสีกันระยะเวลานานๆมีปัญหาไหมบอกได้เลยว่า ไม่มี เนี่ย ความลื่นความผิวมัน
โอเค
เนี่ย
ครับ ผมเห็นข้างหลังมันมีประตูด้วยอ่ะอันนี้มันเปิดได้ไหม
อ๋อประตูนี้เรียกว่าประตูฉุกเฉินแล้วกันอ่ะเป็น
ทำเพื่ออะไรครับ
เรียกไง
อ่าแมวอยู่ข้างใน
สมมติว่า เราขายแล้วรู้สึกว่า เรากลัวว่ามันจะร้อน นู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปนะ เราสามารถ
มีกรด้วย
ถ้าสะดวก ถ้าเราสะดวกว่าเราเปิดมาแล้วมันไม่เกะกะอะไรก็เปิดได้ ไม่เป็นไรแต่ถ้าเราไม่ต้องการเปิด เราจะปิด ก็ อย่างนี้ปึ๊บเข้ามา สังเกตนะครับเนี่ย กรมีทั้งข้างบนมีทั้งข้างล่าง safety ปิดแล้วนะ ปิดละ เนี่ย เหมือนบ้านนะครับคุณโจ้ต้องรั้วรอบขอบชิดเนี่ย ตรงนี้ก็ จะเป็น ที่สำหรับลูกค้านั่งกิน ลูกค้า นั่งกินได้ เนี่ย ผมขึ้นไปนั่งนะน้ำหนัก50 กิโลนะ
แข็งแรงแข็งแรง สบาย
55 56ก๋วยเตี๋ยว4 ชามน้ำหนักจะกิโลเดียวอันเนี้ยผม50 กว่า เพราะฉะนั้นมั่นใจ ได้ ตัวเนี้ย
บางแล้วทำไมตรงยอดข้างบนอ่ะมันมีเหมือนรอยขีดๆคล้ายๆลาย ใบไม้
อ๋อตรงนี้จริงๆแล้วถ้าจะบอกแล้วมันคล้ายๆงานคล้ายๆงานแกะสลักนะ
หรืออะไรสักอย่าง
งานให้มันดูแบบ คุณโจ้เคยเห็นเขาเรียกนี่ไหม ใบไม้อ่ะ ใบไม้ผมก็เรียกชื่อ เรียกไม่ถูกกันเรียกว่ากระดูกแล้วกัน ถ้าไม่แกะสลักมันก็ดูเรียบ แต่ว่าถ้าเราใช้วิธีการแกะสลักให้มันเป็นเส้นไปนิดนึงเนี่ยมันก็จะมองดูรับ คือต้องการให้มันมีรายละเอียดอะ ยิบย่อยตรงนี้มั่งตรงนี้มั่งให้มันดู สวย ให้มันดูเด่น
แล้วตัวนี้เป็น ทำจากไม้อะไรนะครับ
ตัวเนี้ยมัน
ส่วนประกอบ
จะใช้ไม้ตัวนี้ ไม้ยางพารานะยางแดงส่วนไม้พวกนี้ก็น่าจะเป็นชุมแพรก
เป็นไม้ยาง
ผสมผสานกัน
กับไม้ชุมแพรก
ไม้ชุมแพรก
อ๋อแสดงว่าแข็งแรง
แข็งแรงแข็งแรง
แข็งแรง
ไอตัวเหลืองๆนี้ก็จะเป็น ย้อมเชลก แล้วก็เคลือบด้วย ยูริเทน ภายนอกนะ ของ TOA เนี่ยบอกไปหมดเลย บอกชื่อ ผลิตภัณฑ์ไปด้วย เพราะปกติที่ร้านก็จะใช้เนี่ยแหละหลักๆก็จะเป็น TOA
โอเคผมอยากให้บางลองเข็นหมุนให้ดูหน่อย มันใช้งานดีไหมเวลาเข็น อ๋อ เข็นสบายเลย
แต่ผมว่า คนขายของเขาคงไม่เข็นระยะไกลนะ
แต่
ส่วนมากจะ <coughs> หลักๆก็จะเป็น หน้าร้าน
ครับเขาคงไม่กระดกไปตลอดทาง โอเคสวยมากครับ ยอดเยี่ยม
ก๋วยเตี๋ยวอร่อยไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวข้าวมันอร่อย แต่ผมว่า บางครั้งอย่างเดียวมันก็ไม่พอนะ วัสดุ อุปกรณ์อะไรหลาย ๆ อย่างที่มัน เนี่ยอย่างรถอย่างเงี้ย มันก็เป็นตัวช่วยให้อาหาร หรือ คือทุกอย่างเนี่ย มันจะดูดีขึ้นนะ
โอเค
มันเหมือนหน้าตาผมมองนะ ผมว่ามันคือหน้าตายิ่งคุณทำอร่อยด้วยแล้วก็มีรถเข็นที่ดีอย่างเงี้ยอย่างคันเนี้ย ของมันจะดูดีมาก
อันนี้เช่าก็เลยครับ
พอผมทำครับ
โอ้โห